อันเรือดีพายดีย่อมขี่ข้าม อย่าเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ การบ้านการเมืองเรื่องดีๆ อย่าให้คนอัปรีมาทำงาน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยในรายการคุยสบายสบายกับเรือนแก้ว ทางพีโพทีวีนะคะจานดาวเทียมไทยคมซีแบนเสาร์อาทิตย์กับท่านผู้ชม เจอกันเช้าๆนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เจ็ดนาฬิกา ก็เจอกับท่านผู้ชม แล้วก็กลางคืนก็รีรันให้พี่น้องที่นอนดึกแล้วก็ชาวต่างประเทศ คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็ได้ชมกัน เช่นเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันเองก็มีแขกรับรับรับเชิญนะคะ จากเป็นเพื่อนกันมานานนะคะ เพื่อนร่วมอุดมการณ์ เพื่อน ที่รู้ใจกันพอสมควร ก็ขอท่านผู้ชมมาพบกับคุณอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเรือนแก้วค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยสิคะคุณอ้อม
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะอ้อมปทุมก็ มาพูดคุยนะคะกับ
อ้อมปทุม เหมือนชื่อมามาเฟียเลยนะไหนชื่อ
จริงเหรอโอ้
เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นกำนัน
โอ้อ้อมปทุมนะนะโอ้เป็นคนดี
อ้อมปทุม หรือเป็นนักเลง
<laughs> เป็นคนดีเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
คนดีศรีปทุม
คนดีสิว
ค่ะ
นะคะต้องบอกว่าวันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณเรือนแก้วต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในบรรยากาศอย่างนี้ปกติจะไม่ค่อยเห็นนะคะสำหรับบรรยากาศโดยวันนี้นะมีต้นมงต้นไม้
อ่า ค่ะค่ะ ก็วันนี้มาที่บ้านพี่ชายนะคะ
ค่ะ
ที่ซอยแปดคลองประปานะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์โควิด
อืม
เข้าไปทำที่
ห้องสูน
ห้องอัดห้องส่ง อันตราย
อันตรายนะ
เพราะเป็นห้องแอร์
อ๋อ
เราต้องมาที่โล่งๆอย่างเงี้ย
ก็หมายถึง
อ่ะ ค่ะ
มาตรการของรัฐบาลนะคะ
ใช่
ก็
กลัวติดเชื้อในห้องแอร์อะไรประมาณนี้
อ๋อก็เลยออกมานอก
เราก็เลยมาออกเจอบรรยากาศแบบชิลๆ มีแดดแสงแดด มีต้นไม้ มีน้ำลำธารอย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย
มีนะ
ยังมี
กลางใจเมืองกรุงเทพบ้าน
อ๋อเนี่ยนะ
พี่ที่เคารพรัก
อ๋อเหรอฮะ
บ้านพี่วิทย์นะคะ อาณาจักรไม่ไม่ใช่ว่าบ้าน อาณาจักรของพี่วิทย์
อืมแสดงว่า
<laughs> ใหญ่โตมโหฬารมีครบ
ใหญ่โตมโหฬารนะคะ
มีโรงแรม มีสนามกีฬา
อ๋อค่ะ
ฟุตซอลมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะแต่ก่อนนี่เป็นสนามกอล์ฟ
ในในถ้าพูดแบบนี้ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นสนามกอล์ฟ
ไดรกอล์ฟไดรกอล์ฟ
อ๋อแต่ตอนนี้ไม่แล้วใช่ไหม
สนามไดรจ้ะ
แล้วแล้วเป็นยังไงเรื่องเศรษฐกิจของโรงแรมสำหรับคุณพี่เขาที่เป็นเจ้าของธุรกิจตรงนี้ตอนนี้
อ๋อ เดี๋ยวนี้คือ ไม่ว่าเศรษฐกิจอะไรซบเซาไปหมดนะคะยิ่งไงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรม
อืม
โอ้โหบ่นกันอื้อเลย
อืม
เลิกกิจการอะไรเยอะแยะไปหมด
เต็มเลย อ๋อค่ะ
โรงงานต่างๆแม้กระทั่งแม้กระทั่งไง
เออ
คุณอ้อมรู้ไหม ต่างชาติที่มาลงทุนในประเทศไทยต้องที่มาเช่ามาอะไรต่างๆ
ไม่มี
ล้มเลิกหมดเลย
โอ
เลิกกิ้จการหมดเลย
โอ้ก็เพราะว่าอย่างคนต่างประเทศที่มาเมืองไทยเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เขาจะมี ประเทศไทยเนี่ยควบคุมเรื่องของโควิด
อ่ะ
ทีนี้การนั่งดื่มนะดื่มเหล้าดื่มเบียร์พวกอะไรเนี่ยไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้พอไม่ได้เนี่ยแต่ว่าให้ซื้อกลับบ้านได้
ไอ้ซื้อก็ ไปนั่งร้านอาหารก็ เว้นระยะห่าง
เออ
คุณอ้อม
เว้น
แล้วมีเวลาด้วยนะสามทุ่มไม่เกินนั้น
อ๋อค่ะ เอ่อพูดถึงนะ
อ่า
เออมีเพื่อนถาม เขาบอกว่าการนั่งทานเครื่องดื่มอ่ะนั่งไปในร้านอาหารเนี่ย
อ่า
นั่งไม่ได้โควิดมันกลัว
อ่า
การนั่งถึงสามทุ่ม ไอ้เลยสามทุ่มไปแล้ว
เออ
หรือว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอ่อหรือว่ามาตรการอาจจะตอนนี้อาจจะเป็นบางพื้นที่ที่ผ่อนปรนอาจจะเป็นถึงห้าทุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่แต่ถ้าแต่ก่อนเนี่ยสามทุ่มเนี่ยเลยสามทุ่มไปเนี่ยโควิดมันมันจะมันจะมา เอ่อมันจะมาทำให้ต้องต้องปิด
อ่า
อ่าในช่วงนั้นต้องเลิกเลยสามทุ่มต้องเลิกเลย
ทำไมรู้ว่าโควิดจะมาช่วงนั้น
อ่ะโควิดจะมาก็ต้อง
สงสัยรัฐบาลรู้มั้ง
แหม
มันจะมาช่วงไหน
แต่ว่า แต่ว่าพูดถึงนะเราก็ไม่อยากจะว่าอีกแหละ
อ่า
ทำไมถึงบอกว่าตามตลาดนี่เนี่ยฝากไปถึงนะคะของกระทรวง
อ่า อ่า
ที่รับผิดชอบผู้ดูแลอะไรเนี่ยคะทำไมตลาดเนี่ย
อ่า
สมมุติว่าไปตรวจตรงโน้นเจอโควิดอ่า
อ่า
เราก็ไม่รู้โควิดเนี่ยมันรักษาหรือว่ากินยาที่บ้านก็หายเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าหมอเขาหรือว่าอะไรเราไม่อยากไปพาดพิงถึงแต่เขาบอกว่าตลาดเนี่ยติดแล้วเขาจะปิดตลาด
อ่า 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 อ่า
เอ๊ะทำไมใน โล่งๆอ่ะปิดตลาด แต่ทำไมในห้างที่เขา ที่ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
อ่ะ
แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยิ่งเป็นห้องแอร์เลย
หน้าตรงหน้าต่างไม่มีมันไม่มีโควิดเหรอ
สะสมโรค อ่า
ไม่มี
อ่า
โควิดไม่ไม่กล้าเข้าไป
คือการบริหารจัดการในทีมงานเศรษฐกิจ
อืม
หรือการวิเคราะห์สถานการณ์โรคระบาดนี่
ค่ะ
คือในประเทศไทยนี่
อืม
ถ้าจะพูดไปแล้วนะ
ค่ะ
วิตกกังวลมากเกินไปหรือเปล่า นะคะ
อืม
คือโรคระบาดนี่ไม่ใช่มันมีเฉพาะยุคนี้คุณอ้อม
ค่ะ
มีมานานแล้ว
อืม
เออเหมือนพระพุทธเจ้าท่านอ่าสมัยก่อนโรคหาที่เขาเรียกว่าโรคหานะท่านก็
ค่ะ
ไปโปรดสัตว์ ไปดูคนที่นอนระเนระนาดที่ติดโรคระบาดนะนะ
อืม ค่ะ
โรคหาสมัยก่อนจนพระอานนท์ถามว่า อ่า พระองค์ท่านไม่กลัวหรือที่มาตรวจเยี่ยมอย่างเช่นนี้ พระองค์ตอบว่าไงบอกว่า อาโรคนี้มันแล้วแต่คนมีกรรม
โอ้เหรอ
คือท่านไม่กลัว มันก็ไม่เห็นเป็นไรคุณอ้อมอย่าวิตกกังวลจนเกินไปรู้ไหมมันจะไม่ตายเพราะโควิดมันจะตายเพราะโรควิตกกังวลตายเพราะอดตายชั่วโมงนี้
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ตายเพราะอดตายนะคะ
อ่า
เออแต่ว่ามัน
ทีมงาน เศรษฐกิจต้องคิดแล้วเรื่องนี้ แล้วการบริหารสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้ต้องคิด ต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ไม่งั้นอดตายนะคุณอ้อม
อืมอย่างเช่นคุณเรือนแก้วในขณะที่
อืม อืม อ่า
บริษัทโรงงานต่างๆนี่ปิดตัวลงไปเจ้าของธุรกิจปิดตัว
ปิดตัวลงไป <laughs> อ่า
คนทำงานก็ไม่มีงานทำแต่คุณเอาวิกฤตเป็นโอกาสเหรอคะ
อ่า เอาวิกฤตเป็นโอกาส
อ๋อ
เรือนแก้วก็ไปประมูลเอาของถูกที่เขาเลิกกิจการ
ยังไงคะ โอ
แล้วก็มาขายถูกๆเช่นกัน
้ อ๋อเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ
ก็ อ่า
ดำเนินการเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆได้ก็ลองขายออกไปเพราะว่าถ้างั้นไม่มีจะกิน
อ่า อ่าเรื่องอะไรเขาปล่อยค่าเช่าไว้
อ๋อค่ะ
ต่างชาติอย่างนี้
โอ้
อ่า เขาปล่อยเรื่องโรงโรงงานที่ล้มเลิกอย่างเงี้ย แล้วเอาของมาไว้ยิ่ง
อืม
ยิ่งเอาไว้มันยิ่งนานมันยิ่งทรุดยิ่งเก่าใช่ไหม
ยิ่งเออ
ก็เขาก็เปิดประมูล เรือนแก้วก็ไปประมูล
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้ อยู่ในบรรยากาศที่คนอยู่บ้านด้วยนะคุณอ้อม
อ๋อยิ่ง เดี๋ยวก่อนยิ่งยิ่งเก่ายิ่งราคายิ่งตก
อ้าวยิ่งเก่ายิ่งตก
เหมือนภรรยาอย่างนี้ป่ะ
ต้องรีบเปิดประมูลถูกถูกต้อง
เหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงที่อยู่กับสามียิ่งเก่ายิ่งตกไหม
<laughs>
<laughs> เอาเอากลับมาที่เรื่องของ
ของเก่าบางเรื่องก็มีราคานะคุณอ้อม
อ๋ออย่างเช่น วัตถุโบราณเก่าๆเออแพงแพงแพง
อ้าว มีราคานะอย่างนั้นน่ะเออเมียเก่าๆก็มีราคาเหมือนกันนะ <laughs> ทีนี้
<laughs> จริงเหรอ <laughs> จริง
ก็เราก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะทำไงคะ
อย่าปล่อยให้มันซบเซาและอดตายไปในที่สุดนะครับ มันไม่ได้
อืม อืม
รัฐบาลต้องคิดใหม่แล้ว
ค่ะ
คุณจะเปลี่ยนยังไงวิกฤตให้เป็นโอกาส แทนที่จะให้ปล่อยให้อดตาย หรือมีแต่ตามไล่ไล่ไล่ปิดกิจการ เหมือนข่าวใหม่ล่าสุดนี่ อ่า ผู้ว่ากทม ปิด โรงเรียนสถานศึกษาตรงนั้นตรงนี้ อ่ะ
อืม
หลายอย่าง ก็คือเป็นการบริหารที่ถูกต้องใช่หรือไม่ ต้องมานั่งทบทวนเหมือนกันนะคุณอ้อม
อืม
เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าประเทศวิไดอยู่ในวังวนของความวิตกกังวล
ค่ะ
อืม มันถูกต้องหรือไม่
อืม
อืม
เออก็แปลกนะโควิดทำไมมัน
<laughs>
มันมันไปมันไปเป็นจุด
ป้องกันยังไงก็ เอาไม่อยู่ถ้าจะป้องกันยังไงพูดถึงแล้วนะเพราะอะไรมันไปตามอากาศคุณอ้อม
ๆมันไม่เฉียดเฉียดไปแถว อ๋อมันไม่เฉียดไปแถวทำเนียบทำเนิบบ้างเหรอ
อ้าว <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่ว่า
ไปเยี่ยมเยียนบ้างนะ
คุณจะป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่
เออ อ๋อค่ะ
คือเพราะฉะนั้นในขณะที่สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นี่เรามันไม่ใช่แต่ประเทศไทยเท่านั้นที่เป็นประเทศเดียวทั่วโลก
อืม
ที่อยู่ในสถานการณ์นี้ เพราะฉะนั้นเราจะบริหารจัดการให้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะ
อืมนั่นน่ะสิ
เราต้องให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องนี้
อืม
หนึ่ง คุณต้องให้ความรู้ว่า ประชาชนที่มีภูมิต้านทาน จะกินอะไรบ้าง จะอยู่ยังไงบ้าง ปฏิบัติยังไง เพราะถ้ามีภูมิต้านทานก็ไม่ติดโรค ถึงติดก็อยู่กับมันได้
อืม
อ่า แต่เสียละ เดี๋ยวนี้น่าสงสารในผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
เป็นโรคที่มาล่าผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
อ๋อตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของสถานการณ์
<laughs> ผู้สูงอายุต้อง
เรื่องสถานการณ์โควิดนี่รัฐบาลเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ระฆังมาช่วยด้วยนะคะ
ต้องระวัง เออ เออ อ้าวอ้าว
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เป็นข่าวคึกโครมมากที่สุดเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจมากเลย
ผีซ้ำด้ามพลอยหรือเปล่า
เออเพราะว่าอย่างข่าวที่ออกมาแบบอายุแปดสิบเก้าปีเก้าสิบเก้าปีแล้วจำนวนมหามากนะ
เออ อ่า อ่า
ผู้ผู้คนสูงอายุเนี่ย โดน
โดนเรียกอะไรนะ
โดนหลวงเรียกเงินคืน
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เบี้ย เบี้ยคนผู้สูงอายุเบี้ยคนชรา
น่าสงสารมากนะนอกจากเจอไอ้ไอ้ไอ้สถานการณ์โควิดมันลุกรานแล้วยังมาเจอไอ้ไอ้
เออ ใช่ ต้องบอกว่าคนแก่เนี่ย
เบี้ยยังชีพนิดๆหน่อยๆยังโดนลุกรานอีก <laughs> ค่ะ
ใช่คนแก่เนี่ยเขาคนแก่นี่ภูมิต้านทานเขาจะน้อย
ใช่
แล้วก็โอกาสที่จะติดเชื้อโควิดก็ง่าย
อ่า สูง
แล้วก็คนที่เป็นโรคเรื้อรังอะไรที่มันภูมิต้านทานอ่อนแอ
อืม คนร่างกายอ่อนแอว่างั้นเถอะ
ตัวเองก็จะไม่ไหวอยู่แล้วคนแก่เนี่ยอายุมากอ่ะ
อ่า อายุมากภูมิต้านทานลดแน่นอนเพราะเซลล์
มันเรียก แล้วตอนนี้
ในร่างกายทุกอย่างมันเสื่อมไปหมดไงมันก็ภูมิต้านทานลด
แล้วตอนนี้
เหมือนคนแก่กับเด็ก
หลวง
อ่า
หลวงนะคะคือหมายถึงว่าเออ
ผีซ้ำด้ามพลอย
อยากจะฝากไปถึงลุงตู่
อ่า โอ
ลุงตู่หน่อยเขาเรียกว่าลุงตู่หรือว่านายกนะคะบอกว่า
ององเขาเรียก แล้วแต่จะเรียก
เอ่อเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุ
ไม่ไม่เรียกไอ้ก็ดีแล้วเหมือนท่านชวนว่า <laughs> เหมือนท่านชวนพูดในสภานะเห็นไหมไม่มีพูดตัวท่านประธานครับ ทำไมเขาไม่เรียกท่านประธานทำไมเขาเรียกคุณชวน
เออ
คุณชวนตอบตลกดีนะเขาไม่เรียกไอ้ก็บุญแล้วอะ <laughs> คือคือสิทธิเสรีภาพในด้านการพูดนะคะคุณต้องยอมรับการพัฒนาอารมณ์สำคัญนะคุณอ้อม
เออค่ะ คุณชวน อืม
ไม่ใช่ว่าเขาเรียกอะไรคุณโอ้ไม่ได้โวยวายเออโวยวายยิ่งเป็นนักการเมืองนี่ยิ่งต้อง เขาเรียกว่าต้องทำตัวให้สง่างาม
อ๋อที่คุณพูดนี่คุณพูด
อ่ะ อ่ะ
นักการเมืองเป็นผู้บริหารในประเทศนี้เปล่าที่เขาชอบหงุดหงิดน่ะ
อ่ะ อ้าว อ้าว
เขาชอบหงุดหงิดเขาหัวเสีย
การพัฒนาอารมณ์สำคัญ
เออ
อ่ะ อ่าพี่เรือนแก้วนี่จะตั้งสโลแกนไว้เลยนะก่อนจะเป็นนักการเมืองนี่เป็นคนชอบการเมืองมามากๆเลยตั้งแต่ไหนแต่ไร
ค่ะ ค่ะ
คือเป็น อ่าเล่นการเมืองแต่อายุสามสิบนิดๆนะ
อืมค่ะ
สามสิบกว่าซึ่งสมัยก่อนแทบไม่มีผู้หญิง
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็บอก กำหนดสโลแกนขึ้นมาเลยนะหนึ่งมาดต้องต้องตา มาดต้องตายังไงก็ดูดูก็อ่าแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมก็ให้โอเคหน่อยอ่าวาจานี่ต้องต้องใจนี่เป็นเรื่องสำคัญ ต้องใจยังไงก่อนคุณจะพูดอะไรอะไรอะไรออกไปนี่ต้องระวังคำพูดนะนักการเมืองผิดนิดผิดหน่อยเป็นข่าวนะโดนด่ายิ่งยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันคุณอ้อมโซเชียลมันเยอะคุณพูดผิดแหม
ค่ะ อืม อืม ไม่ไม่เขา
เขาด่าเต็มโซเชียลเลยนะ อ่า
แต่ว่า
อ่า
รัฐบาลชุดนี้เราไม่ได้ไปว่านะ
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้ามีใครไปพูดให้เขาเขาก็ไปปิด
อ่า อ้าว
กระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยที่ไปเป่านกหวีดที่ได้ดิบได้ดีเนี่ยถ้าใครไปพูดอะไรที่เขาไปตรวจสอบหรือว่าเขามีไอ้พวกนี้เขามีไอ
อ่า อ่า อ่า
โอ
อ่า
นะแล้วก็เขาจะปิดเลย
อ้าว
ปิดถามว่าถึงคุณปิดสื่อเขาเขาก็เปิดใหม่
อ้าว
คนทำไมไม่คือไปจองล้างจองผลาญเขาทำไมไม่ทำให้คนเขารักคุณอ่ะทำให้คนเขารักคุณที่ทำไมอ่ะทำให้คนเขารักคุณ
อ่า
คุณก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนใครที่คุณไม่อยากให้อยู่ประเทศเนี้ย
อ่า แน่นอน ต้องต้องนั่งในหัวใจประชาชน
มีแต่คนรักทำยังไงใช่คุณทำยังไงให้เขา
สื่อต้องทำหน้าที่ เป็นกลางที่สุด ไม่เหมือนบางช่องนะ
ค่ะ
เอ็นเอียงไปเชียร์คนที่คิดว่าเป็นคือสื่อมีอคติเขาเรียก
อืม
ถ้าเป็นคนของตัวเองก็เชียร์ชาวบ้านนั่นแหละนะคะ
อืม
ถ้าไม่ใช่คนของตัวเองที่เห็นต่างทางการเมืองด่าเละเลย
จ้ะ
เนี่ยสื่อบางช่องเป็น
อื ม
อ่า
โอ้นะ
อ่า
ช่องเราไม่เป็นช่องเราไม่เป็น
ช่องเราไม่เป็นช่องเราเป็นกลาง
ไม่เป็น
วิพากษ์วิจารณ์ตามความเป็นจริง
อ๋อเราเป็นกลางตรงที่กลางความถูกต้องเลย
กลางความถูกต้องสิ
เราไม่เราคือกลางของเรากลางความถูกต้องเราไม่เอากลางความไม่ถูกต้อง
อ่า อ่า ถ้ารัฐบาลนี้ทำถูกต้องเราก็ต้องชมเขา
ถูกถ้าหากว่า
ไม่ใช่ว่าเราไปจงเกลียดจงชังตัวบุคคลนะ
โอ้แต่ว่าเราก็ดูหลายอย่างก็ยังไม่เห็น
อ่า อ่าแต่เราก็ต้องดูความถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเรา
อ๋อค่ะ
เออ คุณทำถูกก็ว่าไม่ถูก
อื มค่ะ
คือเรา เราไม่มีอคติตรง ตรงนี้
อืม
ไม่มีเขาเรียกไม่มีอคติเพราะรักเพราะเกลียด แต่ทำอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา ว่างั้นเถอะคุณอ้อม
อืม ค่ะ
อืม
ตะกี้นี่เราพูดถึงเรื่อง
นี่คือความเป็นสื่อที่ดี
พูดถึงเรื่องนิดหนึ่งกลับมาพูดถึงเรื่องของคนผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ที่โดนเรียกเบี้ยยังชีพคืน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคือจริงๆเนี่ยอายุเก้าสิบเก้าปีนะคุณยายออกมาพูดบอกว่าเนี่ย
เออ เออ
เขายอมติดคุกเลยเขาไม่มีเงินมาใช้คืนเอาเบี้ยเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยมันหลายปีอ่ะเดือนหนึ่งมันก็ได้เท่าไหร่เอง
อ่า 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 อ่า
นะเขาก็ใช้ไปไม่พอ
เอา
แล้วเขาจะอายุมากขนาดนี้เขาจะเอาเงินที่ไหนมาเขายอมติดคุกเลย
ไม่กี่ตังค์ ไปซื้อปลาทูกินหมดแล้วซื้อหมากมาเคี้ยวหมดแล้ว
เออแล้ว บางคนก็บอกว่าเนี่ยนะ
ผู้ชายก็ซื้อเหล้าขาวมากงแล้ว
ลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตเขาได้เบี้ยไอเขาได้เงินบำนาญของลูก
อืม อ่า อ่า
นะส่วนหนึ่งนะที่คนคือลูกเขาเนี่ยไป
อ่า
คือเสียชีวิตในหน้าที่
คิดได้ยังไง
เรียกคืน
อ่า
ถามว่าคุณ คุณจะเรียกเงินผู้สูงอายุคืนเนี่ยขอถามหน่อยฝากไปถึงนะคะรัฐบาลชุดนี้แล้วคนที่ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะคะกระทรวงไหนกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมหรือกระทรวงไหนที่ดูแลเรื่องเงินเนี่ยเนี่ยของผู้สูงอายุเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ฝากไปบอกว่าเงินผู้สูงอายุเนี่ยคุณเรียกคืนน่ะคุณคิดดีๆนะ
อ่า
คุณคิดดีๆทำไมคุณไม่เรียกคืนน่ะคุณหาว่าได้เงินซ้ำซ้อนหรือเงินอะไรนะโอ้ยถามว่าสวที่คุณเลือกเข้ามาเลือกนายกเนี่ยซ้ำซ้อนไหมอ่ะเงินเขาได้เดือนหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่
อ่า เงินเดือนเยอะแยะ
โอ้ไปเรียกคืนตรงโน้น
เรียกมาสิมาโดยไม่ชอบ
ขอบคุณ
มาโดยไม่ถูกต้อง
โอ้โห
มาโดยสรรหา
เดือนหมายถึงว่าปีปีหนึ่งทำงานกี่วัน
อ่า อ่า
ทำอะไรมั่งแล้วเงินเดือนรับไปเท่าไหร่
อันผู้
เงินตัวเองบำนาญมีไหม
ห่างชั้นกันกับผู้สูงอายุ ซึ่งเงินนิดเดียว
โอ้โห
ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย
โอ้โห
พันหนึ่ง
คุณคิดได้ยังไงอะเรียกเงินคืนเนี่ย
ก็บอกยายตายไปสิ บอกกูกินและขี้ไปแล้ว
ใคร เออแล้วใครเป็นคนที่
<laughs> ไม่เอาในส้วม <laughs> พูดหยาบๆ
จนมาถึงขนาดนี้เรียกเงินคืนนี่มันใช้ไม่ได้นะคะต้องบอกว่าต่อให้บอกว่า
<laughs> อ่า อ่า
อันนี้มันเป็นตามกฎอย่างง้นอย่างนี้คุณต้องเลือกความ
อ่า อ่า
สิ่งที่มันเป็นความ
อ่า
ถูกต้องและความเป็นจริง
บางทีการเมืองท้องถิ่นนะคุณอ้อม
ค่ะ
อ่า เราในฐานะเคยอยู่ใน อ่า การเมืองท้องถิ่นมาตั้งแต่ อ่า อบต.แล้ว
ค่ะ
สมัยแรกเลยปี สี่สิบ นี่ คือดูแล้ว นักการเมืองที่เข้ามาในท้องถิ่นนี่ ไม่ค่อยเข้าใจบทบาทตัวเองนะ บางคนเนี่ย โอ้ ได้เป็นสมัยแรกนี่ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็หลงสาวตัวเอง
โอ้หมายนักเมืองการเมืองท้องถิ่นใช่ไหม
เอาการเมืองท้องถิ่นอบตเราเนี่ย
โอ้แต่ว่า
ที่เรียกเงินเบี้ยยังชีพคืนเนี่ย
เออ
อ่าบางทีเขาไม่เข้าใจ วัฒนธรรมประเพณีพื้นฐานวิถีชีวิตชาวบ้าน
อืม
ซึ่งการเมืองท้องถิ่นคำว่าอบตเทศบาลใกล้ชิดประชาชนที่สุด
ถูกต้อง
ทำไมคุณไม่เอาปัญหาตรงนี้ล่ะมาประมวลว่ามึงไปเรียกเงินผู้สูงอายุกลับมานี่เขาจะเดือดร้อนขนาดไหนเขาจะเอาไหนมาคืน
โอ้ ใช่แล้วทำไมครั้งแรกจนผ่านมาเลยมาขนาดเนี้ย
อ่า อ่า เงินน้อยนิด อืม
เออ
อ่า
เรียกเงินคืน
แล้วรู้ไหมอบตเดี๋ยวนี้เก็บภาษี จากประชาชนในพื้นที่เป็นค่าตอบแทนตัวเอง
อื
อ่าเก็บภาษีตรงนี้
มเก็บป้ายภาษีป้ายภาษีอะไรเนี่ย
แล้วโดนโดนภาครัฐนี่ เอาเงิน ยืมเงินของอบตก่อนก็น่าเห็นใจนะอบตจะไม่มีเงินจะบริหารเลยเดี๋ยวนี้
โอ้มีคนเขาพูดนะฝากฝากถามนะคะคนที่มี
อ่า อ่าอ่า เออ
ความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจก็ดีนะ
ยืมภาษีประชาชนอ่า อ่า
บางคนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย รัฐบาลที่นำโดยนายก
อ่า
ประยุทธ์เนี่ย
อ่า
นะคะ
อ่า
มีคนบอกว่าตอนนี้ไปยืมเงินของใครมา
ยืมเงินของทางอบต ซึ่งอบตนี้เก็บ รายได้เก็บจากภาษีของประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะ
อ๋อแสดงว่านี่นี่เราถามนะในการที่เราเป็นสื่อเขาถามว่า
อ่า อ่า อ่า
รัฐบาลเนี่ยไปยืมตังกับใคร
อืม
เจ้าสัวไหมยืมเงินกับอบตเหรอ
ทำไมไม่ไปยืมกับ
ทำไมมันมีการที่มันมันมันเหมือนมีผลประโยชน์ตามตอบแทนแล้วก็เงินแล้วก็อบตไปเรียกเงินเก็บคืนกับพี่น้องประชาชนคนสูงอายุ
อ่ะ เป็นเช่นนี้เหรออบตถึงไม่มีเงิน
เออเราอยากฝากถามว่าทำไม
เอาไปเอามาเลยเป็นรีดคนแก่กลับมาทีนี้
โอ้ตายละ
<laughs> ไล่เบี้ยคนแก่
เออมีแต่เขาคุณต้องคิดว่าจะทำการที่เขามาบริหารประเทศเนี่ย
อ่า อ่า
คนแก่คนสูงอายุเนี่ยคุณทำยังไงจะให้ ค่าตอบแทนเขามากขึ้น จากห้าร้อยหกร้อยแปดร้อยนี่มันน้อยมาก
เอา
ซึ่งซึ่งทุกวันนี้นะค่าของอะไรแพงหมดเลยเงินพันหนึ่งใช้ไม่กี่
โอ้โห
ไม่ถึงวันก็หมด
ซื้อปลาทู
เออของแพงหมดเลย
ยายก็เคี้ยวหมากตาก็สูบบุหรี่ซิโป้
ฉะนั้นจะไป นอกจากคุณไม่ต้องไปเรียกเงินคืนแล้วคุณต้องเพิ่มเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุ
<laughs> อ่า อ่า
เบี้ยให้ผู้สูงอายุมากขึ้น
อ่า
รัฐบาลคุณจำไว้ว่าคุณจะไปขูดรีดทุกอย่างเลยเหรอทุกวันนี้
อ่า
ถามถามฝากถามฝากถามไม่ได้ด่านะฝากถาม
ฝากถาม แล้วฝากบอกเลยบอกยายบอกกินขี้ไปแล้วโทษที
เออ
<laughs> มึงเอาอะไรมาคืนกับกูเออ
อายุโหขนาดนั้นจะเอาไปคืนยังไงอ่ะเออบางคนเนี่ยคนสูงอายุคนแก่เนี่ย
เออ เออ เออ
ดิฉันเนี่ยเป็นคนลงพื้นที่นะเพราะว่าลงพื้นที่กับคนที่เขามีเป็นคนที่มีจิตใจดี
อ่า จิตเขาเรียกมีจิตใจมีเมตตา
จะลงพื้นที่กับ โอ้บางคนอยู่กับลูกบางคนอยู่คนเดียว
อืม อืม
นะคนแก่น่ะแล้วก็โอ้เป็น
อ่า ไม่ได้ใช้แต่ตัวเองนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้คนแก่นะมีหลานอีกนะเพราะว่าแม่มันมาหาทำงาน
มาแหกตาดูหน่อย เออนั่นน่ะสิ
กรุงเทพ อยู่กับหลานซื้อขนมให้หลานกินอีกซื้อนมให้หลานอีก
อืม อืม
บางทีแม่ลูกมาทำงานไม่ส่ง
เพราะว่ามัน
ก็ได้เอาเงินเบี้ยยังชีพมาซื้อขนมให้หลานกินซื้อนมให้หลานกิน
มันไม่มีเงินส่งลูกอ่ะ
เออ
ก็บางคนไม่อยาก
แล้วมันจะไปเรียกเอาคืนได้ไง
ไม่อยากจะให้พ่อแม่รู้ว่าตัวเองตกงาน
คิดได้ไง อ่า อ่า
เออรัฐบาลชุดนี้เนี่ยบริหารเศรษฐกิจเนี่ยโอ้
อ่า
ขาลงนะ หรือไม่ก็ขาขึ้นเลย กายหน้าผากเลยใช้ใช้ เราไม่อยากบอกว่าใช้อะไร
อ่ามีมีทีมงานเขาบอก
ใช้
ในรัฐบาลเขาบอก เศรษฐกิจรัฐบาลนี้ดีมากบอกโอ้ดียังไง
รัฐบาลขาขึ้นนะ
อ่า
เออ
เรือนแก้วไปประมูลของไอ้ต่างชาติที่มัน
ขาขึ้นหัวเลย
มันเลิกเช่าเลิกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เออตามโรงงานต่างๆเลิกการจ้างงานเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวนี้ได้ประมูลของถูก
เออ อืม
อืม
ประมูลเดี๋ยวฝากถามเรื่อง
อ่า
ของที่คุณประมูลมาเนี่ยได้ถูกเนี่ยมีพวกอะไรมั่งเผื่อพี่น้องเขาอยากจะได้เอื้อ
อ่า
ได้เผื่อแผ่กับคนที่เขาไม่มี
มีสากกระเบือยันเรือรบทีวีตู้เย็น
เฮ้ยมีเรือรบด้วยเหรอ
<laughs> ทีวีตู้เย็นเครื่องใช้สำนักงาน
อ๋อค่ะ
ทุกอย่างถ้าตามโรงแรมก็มีถึงขั้นไหนที่นอนหมอนมุ้งผ้าปูที่นอนมีหมด
อ๋อค่ะ โอ้เหรอ อ๋อแบบว่า
อ่าถ้าร้านอาหารนี่ก็บอกแล้วไงสากกระเบือยันเรือรบ
อ๋อค่ะ
ร้านอาหารที่เลิกกิจการเพราะสถานการณ์โควิดเขาไปไม่ได้ไงเขาก็ต้องเสงเปิดประมูลให้เราเลย
อืม อืม ไปไม่ได้ เออ เปิดเพราะไปไม่ไหว
ไปไม่ไหว
เออได้
ก็ถ้าจะปล่อยไว้ก็ทิ้งร้างไว้ก็ยิ่งของมันก็ยิ่งเก่าเข้าไปทรุดโทรมเข้าไป
ยิ่ง เอ่อทรุดโทรมแล้วก็
มันไม่เหมือนวัตถุโบราณนะยิ่งเก่ายิ่ง
ราย รายจ่ายมันมากขึ้นรายรับไม่มีก็ต้องขาย
ยิ่งยิ่ง ยิ่งมีราคานะ อันนี้ยิ่งเก่านี่ต้องได้ทิ้งเลยนะ
อืม
ไหนปลวกจะกินไหนอะไรต้องต้องเขาต้องโละ
นี่ อันนี้นี่คือปัญหามากเลยนะคะเพราะว่า
ขายถูก อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าการจัดการของเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่นะคะในในช่วงของโควิดนี้นะคะเราก็
อ่า ถ้าถ้าจะพูดว่า
ปกติก็
รอให้โควิดสั่งไม่มีวันฟื้นเพราะไม่รู้มันจะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่ยังไม่รู้
ปกติรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้เขาเป็นเขาบริหารประเทศมากี่ปีแล้วล่ะ
อ่า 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 โอ้โห
เจ็ดปี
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 ย่างก็ปีที่แปด
ยังถ้าปีที่แปดแสดงว่าตั้งแต่ช่วงไม่มีโควิดเขาก็ทำได้แค่นั้น
อ่า อ่ะ
เรื่องมีโควิดก็ทำได้แค่นี้
อ่าแล้วครั้งเข้ามาช่วยก็เลยอ้างโควิดหน่อย
แล้วแล้วแล้วมันจะไปได้ไหวไหมพี่น้องประชาชนจะไม่ตายเหรอหรือว่า
เพราะประชาชนเป็นคนตัดสิน
โอ้ยตัดสินยังไงก็เราจะกลัวอำนาจมืดอำนาจมืดเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดเลย
อ่ะ ก็ออกมา อ่ะ อ่ะก็นี่แหละคุณอ้อมก็พูดฝากสื่อไปว่าวอน
ใน
ทุกคน ให้ออกมาใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานถ้าอยู่ไม่ได้จะยอมอดตายหรือว่าจะยอมเป็นทาสต่อไปก็ว่ากันไป
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้พี่น้องประชาชนจะอดตายให้พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ออกมาเดินถนนเหรอคะ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณจะคิด
เพราะ อ๋อแต่ว่าก็แล้วแต่เนาะเพราะว่ามันคือคนมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
นะ คือการทวงสิทธิทำได้หลายทาง
ใช่ค่ะ
โดยกฎหมายรัฐธรรมนูญขั้นพื้นฐานออกมาก็ได้แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้มีพรกฉุกเฉิน
อืม อืม
พรกฉุกเฉินไอ้โรคระบาดด้วยเขาออกแต่ว่าโซเชียลล่ะคุณอ้อมโซเชียล
อืม โอ้ค่ะ
เนี่ยนี่ อยากเจอคุณอ้อมไม่ต้อง มาที่บ้านคุณอ้อมแล้วเจอกันในไลน์เห็นหน้ากัน
ค่ะ
เหมือนกัน ที่เราเรียกร้องสิทธิเราก็ออกทางสื่อตามโซเชียลต่างๆได้ ยังไม่พอนะกระทรวงไอซีทีบอกเดี๋ยวนี้ใครด่าใครจะ ไอ เจอ ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
อืม
พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นพรบที่ เลวร้ายที่สุด
อืม
คุกคามคน ที่เขาออกมาเล่นเฟซเล่นไลน์ อ่าหลายอย่างเขาก็กำหนดหนึ่งสองสามสี่ห้าที่จริงมันสิทธิขั้นพื้นฐานเขานะ มันมีประเทศไทยประเทศเดียวในโลกนะที่ทำพรบคอมพิวเตอร์
อืม
โอ้โหบางทีอยากแสดงอยากด่าผัวสักหน่อยออกมา
ถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยน
ไอ้ลงเฟซหน่อยหาว่าหยาบคายเดี๋ยวโดนพรบคอมพิวเตอร์อีกด่าผัวตัวเองก็ผิดนะเดี๋ยวนี้
อ๋อค่ะ
อ่า
โอ้ต้องบอกว่าถ้าหากว่าในระบอบประชาธิปไตยถ้างั้นต้องมีการที่จะ
อ่า อ่า อ่า
เราไม่อยากบอกว่านักการเมืองต้องไปดูเรื่องของประชาธิปไตยแล้วต้องไปอบรมหรือไปเรียนใหม่หรือเปล่าที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรี
อ่า พูดง่ายๆว่าเขาปิดปากรูดซิปให้หมด
อ๋อเหรอ
อยู่เฉยๆอย่าพูดอะไร
แสดงว่า
พูดทางไหนช่องทางไหนก็ไม่ได้
ไม่ละขอถามหน่อยถ้าเป็นแบบนี้มันใช่ระบบเผด็จการไหมถามถาม
ถ้าด่านะ อ่า
เออคำถามว่าเป็นเผด็จการไหมถ้าไม่เป็นเผด็จการ
อ่า
มันทำไมสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนน่ะมันถึงไม่มี มันทำไมมันมันถึงกีดกันมันถึงเก็บ
อ้าว ทีมงานบริหารท่านหนึ่งก็ยังบอกว่ากฎหมายนี้เขียนมาเพื่อพวกผมจริงๆอ่าพูดอย่างนี้ก็พูดไม่อายเลยเห็นไหมเขาพูดขึ้นมาคือการที่
เออ อืม
อ่าประชาชนออกมาเรียกร้องเนี่ยอยู่อยู่เฉยๆคุณอ้อมจะเรียกร้องไหมถ้าบ้านเมืองมันอยู่ดีๆอยู่แล้ว อ่าถ้ามันไปได้สวยอยู่แล้วคุณบริหารบ้านเมืองอ่าพัฒนาไปในทางก้าวกระโดดก้าวไกล ใครจะออกมาถนน
อืม
เขาไม่ออกมาข้างถนนหรอกเพราะสภาก็ก็มีสสที่เขาเป็นตัวแทนอยู่แล้ว อันนี้มันพึ่งสภาไม่ได้คุณอ้อม มันถึง ต้องใช้ข้างถนน เป็นที่ทวงสิทธิ์ของเขา
อืมแต่ว่า
เขาไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันก็โดนไปหลายคนนะไปโดนไปเออไป
อืม อืม โดนเนี่ยอย่างคุณไอ้ไอ้ปราบ ม็อบอย่างเงี้ยมันก็ผิดขั้นตอนอยู่แล้วหนึ่ง
อืม
อ่าเข้ามาโดยถูกต้องแล้วเป็นแฟลชม็อบคุณคุณอ้อม
ค่ะ
แฟลชม็อบก็คือมีเวลา มามีเวลากลับคุณไปฉีดน้ำฉีดสีความน้ำความดันแรงแรงสูงได้ยังไงไปฉีดไอ้สีน้ำไม่รู้สีอะไรต่อมีอะไรเขาได้ยังไงนี่ผิดขั้นตอนการสลายการชุมนุม
อืม
อืม
นี่การการที่คนที่ออกมาเรียกร้อง
อืม เขาเรียกรีดรอนสิทธิเสรีภาพ
คนที่มาออกมาเรียกร้องเนี่ยถ้าเขาไม่ ลำบากหรือเขาไม่เดือดร้อนเขาก็ไม่ออกมาเรียกร้องนะ
อ่ะ
ต้องต้อง นอกจากไม่ฟังแล้วยังทำแบบนี้แสดงว่า
ยังคุกคามเขา
ใช่ประเทศไทยนี่เป็นต้องดูว่า
สลายไม่พอคุกคามยัดคดียัดข้อหา
อื ม
หนึ่งหนึ่งหกนี่เยอะมากเดี๋ยวนี้มีหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาด้วย
เขาบอกว่าการทำความผิดทุกวันนี้มันต้องดูว่ามันเป็นคนของใครด้วยหรือเปล่า
อืม อืม อ้าวก็บอกแล้วไงว่า
เออ
คือ
ประชาชนเป็นคน
มีอคติ
เป็น เออ
หาว่าพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านฝ่ายประชาธิปไตยอยู่เบื้องหลังบ้างอ่า
อืม
ก็พูดไป
ค่ะ อืม
อ่าแล้วเอากฎหมายนะมาประหารชีวิตประชาชนเขาเรียกประหารชีวิตนะคุณอ้อม
ค่ะ
ใช้เครื่องมือกฎหมายขบวนการยุติธรรมมาประหารประชาชนอันนี้นี่เรือนแก้วนี่เจอกับตัวเอง เจอกับตัวเองเลยใช้กฎหมาย
อืม ข้อหา
คือสารพัดข้อหาที่เขาจะยัดแล้วใช้กฎหมายแล้วใช้สื่อช่องที่
อืม
คิดว่าอ่าไม่เป็นกลางเนี่ยมาตีข่าวเราซึ่งเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราเสียหาย มันทำแล้วเจอมากับตัวตำรวจก็ออกหมายจับโดยไม่ชอบอยู่ๆออกหมายจับงงไปหมดเลย
อืม
ไม่รู้จับแล้วเอาข่าวมาตีอย่างนี้กมนยืนหลาอย่างนี้ แน่ๆเขาทำผิดกระบวนการยุติธรรมหมดตอนนี้เราก็ ลองฟ้องดูฟ้องตำรวจดูมันจะไปได้ ไกลไหมหรือว่าคนของฉันคนของใครเตะไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปมันปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
อืม
อืม
นั่นน่ะสิ
สื่อก็เหมือนกันอืม
อืมเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่เราออกมาพูดวันนี้นะคะอยากให้ประเทศไทยเดินหน้าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ
อ่า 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 อืม
เรื่องของเศรษฐกิจก็ดีนะคะเรื่องของการบริหารจัดการของคนในประเทศนี้ที่จะอดตายตายอยู่แล้วนะคะ
อ่า อืม จะอดตายอยู่แล้ว
แล้วก็การดูการที่คนน่ะเป็นชั้นน่ะบางคนก็มองเป็นเหมือน ข้าราชการเนี่ยนะที่เอาผิดของเด็กๆเนี่ยเหมือนเด็กเป็นคนชั้น
อืม
เขาบอกว่าชั้นล่างเลยนะเออชั้นล่างเลย
อ๋อ นี่เราเขาเรียกแบ่งชนชั้นแบ่งชนชั้น <laughs>
แบ่งชนชั้นแบบนี้ทำให้การ บริหารจัดการลำบากแล้วก็ฝากถึงนะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยสำคัญมากๆการบริหารจัดการการเรียกเรียกคืนนะเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยฝากของรัฐบาลไปทบทวนนะคะทบทวนว่าเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคุณจะเรียกคืนหรือว่าคุณจะเรียกคืนเงินเดือนของสว
อ่า <laughs>
อ่าสวสองร้อยห้าสิบคน
อ่า แนะนำเลย
กับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเนี่ยคนสูงอายุมากมายเนี่ย
<laughs> อ่า
คุณจะเรียกคืนจากใคร
น่าสงสารผู้สูงอายุ
นะฝากฝากนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยคุณเรือนแก้วในช่วงนี้
ค่ะ
เราเดี๋ยวเราเข้ามาพูดคุยกันต่อมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ ก็คุยกันก็มันๆเนาะ
ค่ะ
ก็ แสดงความสลดหดหู่ กับ <laughs> ผู้สูงอายุเจอสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ไม่พอนะคะเป็นผู้ที่มันไล่ล่าฆ่าฟันอยู่แล้ว
อืม
โรคโควิด สิบเก้า เพราะผู้สูงอายุนี่อ่าเขาเรียกว่าภูมิต้านทานต่ำนะคะและยังไม่พอยังมาโดนไล่ล่าเรื่องเบี้ยยังชีพอีกคุณอ้อมก็ โมโหฮึดๆอยู่นะ
โอ้โหเป็นสิ่งมากๆเลย
อ่า จงพิจารณานะคะผู้ผู้ใช้อำนาจรัฐทั้งหลายนะคะพิจารณาก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไปนะคะอย่ารังแกผู้สูงอายุซึ่งเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นในรายการคุยสบายสบายกับเรือนแก้วก็ฝากถึงอำนาจรัฐ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะคะก่อนจะทำอะไรคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะทีมงานเศรษฐกิจนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันกับคุณอ้อมปทุมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ